สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการในช่วงนี้นะเรื่องราวของสุขภาพมาฝากกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
ยังคงอยู่กับคุณหมอนาวาเอกนายแพทย์ธีรธรวงศ์ชัยสุวรรณ คุณหมออายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มานำเสนอกันต่อเนื่องเป็นตอนที่ 2 กับเรื่องราวของโรคไวรัสตับอักเสบซีนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนที่ผ่านมาเราก็ได้ทำความรู้จักกับเจ้าโรคนี้ แล้วก็อาการรวมทั้งผู้ป่วยในกลุ่มต่างๆกันด้วยนะการติดเชื้อของไวรัสตับอักเสบซีที่ติดจากเลือดสู่เลือดนั่นเองนะก็เป็นโรคที่เฝ้าระวังแล้วก็ดูแลกันค่ะ
สู่เลือดครับ ครับ
วันนี้มาพูดคุยขยายความกันเพิ่มเติมถึงผู้ป่วยว่ากลุ่มเสี่ยงเราจะทราบได้ไงคะว่าเราติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีเห็นว่ามีผู้ป่วยถ้าเป็น HIV หรือว่าใช้สารเสพติดการใช้เข็มต่างๆร่วมกันเหล่านี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะติดโรคนี้ได้นะมีรายละเอียดเป็นไงบ้างคะคุณหมอคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับก็ครับอย่างที่ผมก็คือไวรัสตับอักเสบซีเป็นภัยเงียบก็คือจะไม่มีอาการนะครับอาการจะเริ่มขึ้นเมื่อมีภาวะตับแข็งและมะเร็งตับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องพยายามเราก็ไม่อยากให้คนไข้กลายเป็นตับแข็งและมะเร็งตับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูว่าประชากรกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องตรวจคัดกรองว่าเป็นไวรัสตับอักเสบซีหรือไม่นะครับก็ประกอบด้วยอะไรบ้างก็คือ1ก็คือคนไข้ที่เป็นผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
HIV ครับ
ค่ะ
อันนี้คือป่วย HIV ทุกคนก็ต้องได้รับการคัดกรองว่าเป็นไวรัสตับอักเสบซีร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ อันที่สองก็คือคนไข้ที่มีประวัติเคยได้รับยาเสพติดฉีดเข้าเส้นนะครับก็คือฉีดยาเข้าเส้นหลอดเลือดดำอันนี้ก็ต้องได้รับการคัดกรองนะครับคนไข้ที่ได้รับเลือดหรือส่วนประกอบของเลือดก่อนปีพุทธศักราช
ค่ะ
2533 อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าก่อนหน้าปี
ค่ะ
2533 ทางสภากาชาดไทยยังไม่ได้คัดกรองนะครับ
ค่ะ
นะไวรัสซีแต่ปัจจุบันคัดกรองแล้วนะครับปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ต่อไปก็คือคนไข้ที่เป็นโรคภาวะไตวายเรื้อรังที่ทำการฟอกไตเป็นประจำนะครับอันนี้ก็ต้องการคัดกรองแล้วก็
โอ้ ค่ะ
ผู้ที่มีเพศสัมพันธ์กับ
ค่ะ
คู่ชีวิตที่เป็นไวรัสตับอักเสบซีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่มีคุณแม่นะครับเป็นไวรัสตับอักเสบซีแล้วก็สุดท้ายก็คือคนไข้ที่เป็น มีภาวะตับอักเสบเรื้อรังก็คือมีตรวจสุขภาพประจำปีแล้วพบว่ามีค่าเอนไซม์ตับที่สูงอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดไวรัสตับอักเสบซีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
และในส่วนของแนวทางการรักษาไวรัสตับอักเสบซีเห็นว่ามีแนวทางการรักษาในเบื้องต้นเพื่อป้องกันการ
ครับ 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 ครับ
แพร่กระจายเชื้อแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตผู้ป่วยให้ดีขึ้นเนี่ยมีแนวทางเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับเราก็พอเรารู้ว่าเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มตรวจคัดกรองก่อนครับโดยการตรวจเจาะเลือดดูค่าแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสตับอักเสบซีนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
anti HCV ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดให้ผลบวกอันนี้เราก็สงสัยยังสงสัยอยู่ว่าคนไข้น่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบซี เราก็จะวินิจฉัยโดยการยืนยันผลโดยการเจาะเลือดดูอีกทีนึง แต่รอบนี้เราก็คือจะวัดปริมาณเชื้อไวรัสตับอักเสบซีในเลือดนะครับ คือ
อืมค่ะ
HCV RNA viral load ครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดผลบอกเราวัดเชื้อได้มีเชื้อในเลือด อันนี้คือวินิจฉัยแล้วว่าผู้ป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบซีนะครับ
ค่ะ
ในส่วนเรื่องของการรักษาครับ ก็คือเป้าหมายหลักของเราก็คือการกำจัดเชื้อให้หมดไปนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่ทำให้ลดโอกาสการเกิดตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคต
อืมค่ะ ค่ะ
ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น แล้วก็สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือเมื่อเขาหายจากโรคครับ โอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อไวรัสตับอักเสบซีไปสู่ประชากรคนอื่นๆ ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราอนาคตก็อาจจะไม่มีไวรัสตับอักเสบซีนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเกิดเรารักษาได้ดี
ค่ะ
ซึ่งทางปัจจุบันเนี่ยครับการรักษาไวรัสตับอักเสบซีสามารถหายขาดได้แล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับ โดยการรับประทานยาครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมียาตัวยาต้านไวรัสตับอักเสบซีกลุ่มใหม่
อา
ที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยประมาณ
ค่ะ
5-10 ปีที่ผ่านมานี้เองครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นค่ะ
มีชื่อคือชื่อโซฟอสบูเวียกับเวลพาสทัสเวียเป็นยาเม็ดเดียวกันนะยาผสมเม็ดเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือรับประทานครับ วันละ 1 เม็ดครับนะครับเป็นระยะเวลา
อืม
12 สัปดาห์ นะครับพบว่ามีประสิทธิภาพดีครับมีทำให้โอกาสหายขาดจากไวรัสซีมากกว่า
ค่ะ
95% ก็คือผู้ป่วย
อืม
95 คนจาก 100 คนหลังจากรับประทานยาตัวนี้แล้ว ก็จะหายขาดจากโรคไวรัสตับอักเสบซีได้ แล้วก็
ค่ะ
ข้อสำคัญก็คือปัจจุบันรัฐบาลสนับสนุนให้ใช้ยาตัวนี้ในทุกสิทธิการรักษา
ค่ะ
เช่น คนไข้ที่เป็นสิทธิ
อืม
ประกันสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาท
ค่ะ
สิทธิประกันสังคม แล้วก็ต้นสังกัดกรมบัญชีกลางข้าราชการก็สามารถใช้เข้าถึงยาไวรัสซีได้ทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นยาต้านไวรัสที่จะช่วยกันเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อด้วยนะคะ
ใช่ครับ การ ใช่ใช่ครับ
และเรียนถามเพิ่มเติมเห็นว่า
ครับ
สำหรับไวรัสตับอักเสบซีมันมีหรือไม่มีคะวัคซีนในการฉีดป้องกัน
ครับ ครับ
โรคเนี้ยค่ะ
อ๋อปัจจุบันไม่มีครับครับก็คือไวรัสตับอักเสบซียังไม่มีวัคซีนในการป้องกันโรคนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคอันเนี้ยสำคัญที่สุดครับ
วัคซีนค่ะ อืม อืม ค่ะก็คือหลีกเลี่ยงทั้งการ
ครับ การ
ใช้เข็มฉีดยาหรือว่าการติดเชื้อทางเลือดสู่เลือดแล้วก็สัมผัสผู้ป่วยต่างๆเหล่านี้นะคะที่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบซีเพื่อป้องกัน
ยา ครับ ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ป้องกันใช้วัคซีนได้นี่จะเป็นไวรัสตัวไหนนะคะตับอักเสบ
ครับ ครับ ครับ
เอ
A กับ B
ที่ฉีดตั้งแต่เกิด
ใช่ครับก็คือปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ไวรัสตับอักเสบที่มีวัคซีนป้องกันได้นะครับก็มีไวรัสตับอักเสบ A และ B ครับ
A และ B ค่ะ
ในส่วนไวรัสตับอักเสบ B ครับปัจจุบันเนี่ยก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 นะครับทาง
ค่ะ
รัฐบาลนะครับก็คือในเด็กที่เกิดมาทุกคนนะครับจะได้รับการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบ B ตั้งแต่แรกเกิดครับ
ค่ะ
ครับก็อนาคตก็คาดว่าอุบัติการณ์ของไวรัสตับอักเสบ B ในประเทศไทยก็น่าจะลดลงครับ
ค่ะ
ครับ
และสุดท้ายนี้ค่ะให้คุณหมอช่วยฝากถึง การดูแลตัวเองค่ะสำหรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทางบ้านเพื่อป้องกันดูแลตัวเองไม่ให้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีมีแนวทางเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับก็คืออันดับแรกก็คือหลักการป้องกันก็คือเราอย่างที่ทราบว่าการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีเป็นการติดเชื้อจากเลือดสู่เลือดครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการป้องกันที่สำคัญมีอะไรบ้างก็หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ห้ามไม่ควรใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน
ค่ะ
ใช่ครับโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นกลุ่มที่เป็นใช้ยาเสพติดนะครับก็ไม่ควรใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะครับอันดับ2ก็คือเวลาจะสัมผัสเลือดของบุคคลประชากรของคนทั่วไปครับเราควรจะต้องสวมใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ในกรณีที่ ในเรื่องของกับการมีดโกนอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช้ร่วมกันครับแปรงสีฟันก็ไม่ควรใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์การสักการเจาะผิวหนังอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช้ร่วมกันนะครับ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือในคนถ้าเกิดสมมติว่ามีคู่ชีวิตที่เป็นไวรัสตับอักเสบซีอย่างเงี้ยครับหรือเราเป็นไวรัสตับอักเสบซีเวลามีเพศสัมพันธ์ก็ควรจะต้องป้องกันโดยการใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในกรณีที่ผู้หญิงนะครับวัยเจริญพันธุ์ที่ปรารถนาเป็นไวรัสตับอักเสบซีแล้วก็ปรารถนาว่าจะตั้งครรภ์อยากจะมีลูกครับก็แนะนำให้ทำการรักษาไวรัสตับอักเสบซีให้หายขาดก่อนแล้วค่อยทำการตั้งครรภ์มีลูกเพื่อป้องกันการติดเชื้อจาก คุณแม่สู่คุณลูกครับอันนี้คือเป็นหลักการป้องกันที่ใช้ในการดูแลคนไข้ป้องกันการเกิดไวรัสซีครับ
ค่ะและสุดท้ายอีกสักนิดหนึ่งค่ะเรียนเชิญคุณหมอช่วยฝากข้อแนะนำถึง
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ฟังทางบ้านในการดูแลรักษาตัวเองให้
ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็หลักการรักษาสุขภาพแข็งแรงครับก็คือเราก็
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรื่องของไวรัสซีใช่ไหมครับโอเคครับก็คือในเรื่องของไวรัสตับอักเสบซีอะครับหนึ่งก็คือเราก็ต้องป้องกันนะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีดังที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ควรจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีอย่างน้อยถ้าเกิดสมมุติว่ามีภาวะตับอักเสบมีระดับเอนไซม์ตับในเลือดสูงครับ
ค่ะ
เราก็ต้องทำการตรวจคัดกรองครับหนึ่งในการตรวจคัดกรองก็คือการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบซีครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโชคร้ายเราเป็นไวรัสตับอักเสบซีก็แนะนำให้รีบทำการรักษาครับยิ่งทำการรักษาเร็วอะครับโอกาสที่จะเกิดกลายเป็นพังผืดในตับมากขึ้นเป็นตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับก็จะน้อยชีวิตเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็
อืม
ใช้ชีวิตได้อย่างอยู่อย่างยืนนานครับ
ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวจากทางรายการที่มาฝากทุกท่านกันในช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณหมอ
ครับ ครับ ครับ
นาวาเอกนายแพทย์ธีรธรวงศ์ชัยสุวรรณ
ครับ
คุณหมออายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะและ
ครับ ครับ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ